สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้เป็นอะไรนะ
ซูชิ
เป็นซูชินะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับซูชิที่ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ โอเค นะครับ อันนี้ น้องนัสมีนะครับกำลังทานซูชินะครับ ไปตลาดนัดมานะครับ เมื่อกี้นะครับ ไปตลาดนัดกันมาไหนดูหน้าตาของซูชิหน่อยครับ โอเคนะครับ นี่เป็นซูชินะครับ ชิ้นละ ห้าบาทนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ เมื่อกี้นะครับ สิบชิ้นนะครับ สิบชิ้น ห้าสิบ บาทนะครับ สิบชิ้นแม่ค้าแถมให้ หนึ่งชิ้นเป็น สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ อันนี้ ดูนะครับ อันนี้เป็นซูชิ ปลาแซลมอนนะครับ อันนี้เป็นซูชิสาหร่ายญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นนะครับ ไข่ปลานะ ไข่ปลาแล้วก็ซูชิ อ่ารมฟันนะครับ อันนี้ซูชิรมฟัน อันนี้เป็นซูชิกุ้งนะครับ นี่เป็นซูชิอะไร
ไข่ไข่นกกระทา
อะไรนะ
ไม่ใช่ไข่นกกระทา
อ๋อ อันนี้ซูชิไข่นกกระทานะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ซูชิ ให้ดูกันนะครับ หน้าตาของซูชิวันนี้ไปซื้อมาจากตลาดนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาชิมมากินกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดู
อันนี้น่าอันนี้ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน ไหนจะกินอันไหน
อืม
กินอันไหนก่อนเลย กินอันไหนดี แซลมอนนะ เอากินเลย เดี๋ยวบอกลูกอ่า บอก บอกท่านผู้ชมด้วยว่ารสชาติเป็นอะไรนะ เอาปลาแซลมอนออกทำไมอ่ะ
แบบ จะกินอันนี้ก่อน
อ๋อ กินอันไหนนี้เป็น โอเค รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง หน้าตา ดูหน้าตา
อืม
อ๋อ มันเค็มนะ มันเค็มก็ มันเป็นน้ำปลานะ มันเป็นน้ำปลาของโอเค อร่อยนะ อร่อยไหม เป็นนะครับ ตัวของมันเป็นข้าวเหนียว เย่ เอาชิมกันต่อ อันนี้เป็นแซลมอน เพราะว่าเค็มนะ <laughs> บอกว่าเค็มเมื่อกี้ อ่า แซลมอน จิ้มไหม จิ้มไหม จิ้มน้ำปลานะ
วาซาบิมันเผ็ด
อ๋อ วาซาบินะ อืม สุดยอด สุดยอดนะ มาดูนะครับ ซูชิ ถ่ายเล่นๆกันนะครับ โอเคนะ ไหน กินอันไหนอีก อันไหนเอาอีก อันไหนอีก อันไหนอีก และ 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 อ้าว อ้าว อันนี้เป็น อ่า ซูชิกุ้งนะ อ่า ตักดู ดู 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 ดู
ใหญ่มากจะกินยังไง
อ่าน่าทานมากครับ ซูชิ อันนี้เป็นกุ้ง โอ้ ซูชิห้าบาทนะครับ ซูชิเมืองไทยนะครับ ซูชิเมืองไทย ตามตลาดนัดนะครับ มีขายกันทั่วนะครับ ช่วงนี้นะ อืมคีบติดไหมคีบติดไหม
ใหญ่มาต้องเอาออกด้วย
โอเค อ๋อ อันใหญ่นะอันใหญ่พอดูเลย โอ้ กินยังไงกินยังไงอันนั้นเป็นอะไรนะสาหร่าย อ๋อห่อด้วยสาหร่ายนะครับกิน สาหร่ายก่อน อ่ากินข้าวเหนียวนะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าว
เป็นข้าวนะ ข้าวหรือข้าวเหนียวไม่แน่ใจนะครับโอเคกินไปแล้ว อร่อยไหม อร่อยครับอร่อยครับ อ่าต่อไปเป็นกุ้งนะครับ คีบไม่ค่อยติดนะครับโอเคคีบเป็นไหมคีบเป็นไหม อ่ะกินกุ้งให้ดู อ่ะกินกุ้งกินกุ้งอ่าหันมาทางนี้หน่อย โอ้รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง อร่อยไหม ตอบไม่ค่อยถูกนะครับโอเค <laughs> มาดูกันนะครับซูชิครับอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนเอ่ย ซื้อมาจากตลาดนัดนะครับมาหาซูชินะ โอเคจ้า ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับเป็นคลิปทำแบบอ่า สั้นๆนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ